จัดเต็มให้แน่นอนนะฮะอ่ะ มากันที่อีกหนึ่งคนก็คือเอมมี่มรกตนะฮะต้องบอกว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของแม่ชมนี่แหละนักข่าวก็เลยถามเอมมี่ว่าเนี่ยได้เห็นหน้าหลานสาวหรือยังเพราะว่าดีว่าวันนั้นนะเอมมี่เขาออกงานนะฮะก็บอกว่าตอนนี้เพื่อนๆก็คือยังไม่มีใครเจอหน้านะเพราะว่าสถานการณ์โควิดกฎของโรงพยาบาลก็เลยไม่สามารถให้ใครเข้าเยี่ยมได้นะฮะจริงๆก็อยากให้ชมพร้อมกว่านี้ก่อนก็อาจจะไปเยี่ยมที่บ้านนะฮะ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยไม่อนุญาตให้ญาติเข้าไปเฝ้าหรือเข้าไปเยี่ยมคนไข้นะ
อืม
เพราะเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับ ส่วนเรื่องชื่อน้องแอบิเกลเนี่ยเอมมี่เขาก็บอกว่ารู้ชื่อมานานแล้วล่ะ ซึ่งไม่ใช่เพราะว่าชมพู่เป็นคนบอกนะ แต่เป็นเพราะตัวเองเนี่ยทายถูก
อืม
พอตอนที่มีคนมาถามเนี่ยก็ต้องปิดปากเงียบไว้นะครับ ถึงแม้จะคันปากอยากบอกมาก ส่วนของขวัญรับขวัญหลานเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อแต่คิดว่าคงจะให้อะไรที่สามารถใช้งานได้นานๆนะครับเอมมี่เขาบอก แล้วก็นักข่าวถามต่อว่าเห็นเพื่อนซีอย่างแม่ชมเขามีลูกสาวแล้วตัวเองอยากจะมีลูกสาวเพิ่มอีกสักคนไหมเอมมี่หันกลับมาตอบทันทีว่าคงไม่ละค่ะ ขอปิดจ็อบที่ลูกชายพอแล้วน้องสายน้ำคนเดียวพอค่ะเพราะแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้วจ้า <laughs> โตแล้วอ่ะดูดินะไปฟังเสียงเอมมี่กันหน่อยฮะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ คือจริงๆแล้วอะค่ะเกิดด้วย พี่ๆด้วยอะนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือจริง ๆ ก่อนคลอดประมาณ 2 วันค่ะ มีก็โทรไปหาชม อยู่แล้วค่ะว่าแบบ รู้ว่าต้องเจอกับอะไรในช่วงท้องครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ แล้วช่วงโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการมีลูกในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเราก็รู้ว่าทางโรงพยาบาลเขาก็มีกฎกติกาอะไรต่างๆนะคะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาแบบเอามึงสบายใจเลยแบบพร้อมเมื่อไหร่เรียกเราละกัน เดี๋ยวเราจะไปหาที่บ้านหรือพร้อมเมื่อไหร่ก็ว่ากันเพราะว่าจริงๆแล้วมี่ว่ามันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่แค่เรื่องคลอดลูกมันก็คือต้องดูแลแบบสายฟ้าพายุด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะให้ space ชมเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวเขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาบอกเราเอง ยังเราเห็นพร้อมๆเราเห็นทุกอย่าง
รูปยังไม่เห็นเลยเหรอรูปหลานยังไม่เห็นเลยเหรอ
ยั งคือจริงๆแล้วโทรหาน้อง น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอนางแบบว่าลงตัวก่อนเดี๋ยวนางก็คงส่งให้ทุกคน เพราะว่า แม้กระทั่งกล้องเองอ่ะกล้องก็เป็นสปอนเซอร์อะไรงานวันนี้ค่ะกล้องก็ยังบอกว่ามึงเห็นยังแล้วบอกก็ยังไงก็พอๆกับทุกคนนั่นแหละ
ยังไม่มีใคร
ยังค่ะยังค่ะ
แล้วเรื่องชื่อเรามีเดาๆไว้บ้างไหมตอนแรก
จริงๆชื่อเรารู้อยู่แล้ว
เอารู้เราก่อนหน้า
อ่า
แต่ไม่ใช่เพราะนางบอกนะ
เออ
เราเดาถูก
อ๋อ
เก่งปะ
เราถือว่ามีเกลเลยเหรอ
เก่งมากใช่
ถ้าเดาได้ไงเอมมี่เอาไหนมาเดา
เพราะว่า มี Thunderstorm ใช่ไหม แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าพอชมมาทำธุรกิจที่ชื่อ Abby House of Abby
แอบอ๋อ
เราก็ว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวโยงอ่ะเราก็เลยพยายามคิดไปคิดมา แล้วจริงๆแล้วชมอ่ะอารยา A ฮาเกตอ่ะมันมีคำว่า A อยู่ตรงนั้นเราก็เลยบอกหรือว่าเอาชื่อกลางตัวเองมาตั้งชื่อลูกนางก็เลยบอกไม่ใช่เราก็เลยตัด A ตัวนั้นออกแล้วเราก็คิดไปคิดมามันต้องมีชื่อเราก็เลยคิดชื่อนี้แล้วมันก็ช็อกว่า เฮ้ยมึงรู้ได้ยังไง เราก็เลยบอกอุ้ยแบบเออถูกอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็คนก็ถามเรามาเยอะมากเราก็แบบว่าเออแบบบอกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็น
อันนี้ทายถูกตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นานแล้วหลายเดือนแล้ว
เออ
ใช่
<laughs>
เราควรได้รางวัลเนาะ
เออเราควรได้รางวัล
นานแล้วนานมากแล้ว
ถือว่าเป็นคนเดียวที่ทายถูกเลยไหมคะที่พี่ชมบอก
ในกลุ่มเพื่อน
ใช่เพราะว่า อย่างกล้องอย่างไอซ์อะไรอย่างเงี้ยเราวันที่เราทายอ่ะกล้องกับไอซ์เหมือนจะไม่อยู่เราก็เลยพอใครมาถามเราเราก็แบบไม่บอกเพราะเรารู้สึกเก่งไง
เออเออ
รู้สึกแบบ
กุมความลับไว้
แล้วทีเนี้ย ความคันปากที่แบบว่ามีคนมาถามมันต้องแบบ <laughs> เก็บยังไง
สุดๆสุดๆคืออยากจะบอกทุกคนว่าฉันรู้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเรามันเป็นชื่อของฉันใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ หลานสาวคือ
เราเตรียมอะไรไว้รับขวัญหลาน รับขวัญหลานนะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยอะ
ความคิดที่คิดไว้
ความคิดเหรอคะจริงๆแล้วอะหลังจากเราเชื่อว่าจริงๆตอนที่ชมซื้อของให้สายน้ำอะค่ะ มันเป็นของที่เราได้ใช้จนถึงทุกวันนี้เป็นเก้าอี้เด็กที่แบบจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ได้อยู่เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราคงต้องหาอะไรที่แบบคงไม่ใช่อะไรแบบ คือต้องเป็นอะไรที่เขาใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วจริงด้วยความที่นี่เป็นลูกคนที่3เขาก็มีของจากพี่ๆที่ยังพอใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยเราคงต้องถามเขาแหละว่าอยากได้อะไรแต่คุยหาโทรหาพี่หน่องเจี๊ยบ
อ่าพี่หมายเยอะ
บอกว่าป้าหลานเป็นยังไงหลานโอเคไหมพี่หน่องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดู นะให้นางตอบเองดีกว่า
ก็คือคุยกับพี่หน่องเจี๊ยบ
แต่ตัว
ใช่ผ่านหน่อง ทุกอย่างคือโทรหาน้องน้องออกก็ยังออกก็ยังสมบูรณ์ไหมเขาอะไรยังไง
อ่า แต่ตัวชุมคือแข็งแรงดีเนาะหมายถึงตัวคุณ
ชมน่าจะแข็งแรงดีค่ะน่าจะแข็งแรงดีค่ะค่ะ
แม่
หน่องก็อยู่ค่ะแล้วก็พี่น็อตด้วยค่ะทุกคน
อยู่ด้วยกันเลย
แล้วจริงๆแล้วพี่พายุกับพี่สายฟ้าก็ติดแม่มากอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นชมก็ คือชื่นชมเขาอะที่เขา actually คือชมมันจบจิตวิทยามันเก่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะก็คือเขาก็ actually allocate เขารู้อยู่แล้วเขาต้องทำอะไรกับพี่ๆเพราะว่าบางทีแบบพอมีลูกคนที่2ที่3มันก็แอบต้องคิดถึงพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบิเกลใช่ไหมสะกดแอบิใช้เป็นชื่อจริงเลยไหมคะหรือว่าเป็นชื่อเล่นหรือ
ค่ะ
เขาบอก
ชื่อรู้ชื่อเล่นชื่อเกล
อ่า
ค่ะแต่จะใช้ชื่อแอบิเกลเป็นชื่อจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องรอนางมาตอบ
เออ
อ๋อไม่ค่ะ
ของเราเป็นไงบ้างล่ะ
เออเพื่อนมาแล้วนะเพื่อนมาเยอะแล้วเงี้ย
พอแล้ว
ยังไงเอมมี่
ไม่กลัวใส่น้ำเหงา
เออสายน้ำก็โตพอมากพอแล้วนะ
เออเดี๋ยวสายน้ำเหงานะ
ที่มีน้องได้แล้ว
เมื่อวานสายน้ำงานสงกรานต์ที่โรงเรียนสายน้ำก็ไม่ร่วมเฟรมกับเพื่อนเลย
สายน้ำอยู่คนเดียวได้
คือเป็นคนแบบมีโลกส่วนตัวสูงอ่ะวันนี้พี่หนุ่มก็บอกเราเราก็ส่งรูปไปให้พี่หนุ่มบอกว่าเนี่ยลูกพี่หนุ่มเป็นอย่างเงี้ยพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มสงสารว่าลูกอ่ะเหมือนเขามากเลยอ่ะ
เออ
เราก็เลย คือแบบตีด
นางติ๊ก
แล้วก็
เออได้หมด
ค่ะโชคดีนะที่ทำเหมือนเรา
นี่แหละ
อันนี้ถือว่าความรู้สึกของป้าปะ
ของป้าโฆษกประจำตัวก่อนได้ไหมตอนนี้
ป้าใช่ไหม ไม่ใช
ช่วย่พูดแทนไง เพราะว่าแม่ชมเขาเลี้ยงลูกอยู่
อืมอืมอืม
ก็ออกมาแบบเผยความรู้สึกก็แบบไปเยี่ยมมาคนใกล้ชิดไง
อยากไปเยี่ยมแต่ก็ยังไม่เยี่ยมนะฮะแต่ก็แบบโอ้ยโทรสอบถามอยู่ตลอดเวลานะฮะ
เมามอยกันเป็นห่วงหลานนะครับอยาก